ครับก็สำหรับการต่อใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง จุดหลักๆนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือตรงคอยนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ ห้ามต่อผิดเด็ดขาดนะครับ ถ้าต่อผิดนะครับ ไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ากล่องควิกชิฟ เนี้ยจะพังเลยนะครับ ทั้งกล่องแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อนะครับ ให้เราถอดสายไฟ เส้นสีแดงนะครับ ของคอยที่หัวเทียนออก ถอดออกมาแล้วก็ไปต่อเข้ากับตรงนี้ สายไฟที่เราถอดออก ต่อเข้ากับตัวนี้ แล้วก็ฝั่งตัวนี้ ก็ให้เราเข้าไปเสียบคอยนะครับนี่นะ ถอดสายคอยออกมามาต่อตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เข้าไปเสียบที่คอยแทนตัวที่เราถอดออกมา ส่วนจุดที่สองนะครับก็จะเป็น สายสีดำเส้นนี้นะครับ จะเป็นขั้วลบให้ไปต่อลงขั้วลบของแบตนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราต่อใช้งาน เดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ test ก่อนส่งนะครับ ว่าระบบทุกอย่างทำงานปกตินะครับ นี่เวลาเรากดเซ็นเซอร์นะครับ ผมจะกดเซ็นเซอร์ลงนะครับ กล่องนะครับจะทำงานนะครับผม เห็นนะครับ สถานะไฟสีแดงนะครับ เห็นนะครับ อันนี้ ก็ให้เราต่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปขี่ดูก่อนนะครับ ไป test ขี่ดูถ้ารู้สึกว่าการต่อเกียร์ยังไม่ smooth ยังไม่แบบว่าสัมพันธ์กับการเปลี่ยนเกียร์ของเรานะครับ มันสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมเอากล่องนะครับไป test กับรถแล้วไปปรับให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้ามันยังไม่ถูกใจเราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเปลี่ยนเกียร์ มันต่อเกียร์ช้าไปนะครับ ให้เราหมุนมาฝั่งซ้ายนะครับ ถ้านับเป็นนาฬิการูปวงกลมนะครับ ให้เราหมุนทีละหนึ่งชั่วโมงนะครับ หมุนปรับทีละนิด แล้วก็ไปขี่ดูปรับทีละนิดแล้วก็ไปขี่ดู แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าปรับแล้วมัน ปรับเยอะเกินไปมันแข็งเกียร์มันแข็งเปลี่ยนเกียร์ไม่ไม่ทัน เหมือนระบบมันต่อเกียร์แล้วเรายังกดเกียร์ไม่สุด ก็ให้เราหมุนขวานะครับ เพื่อจะให้มันตัดต่อเกียร์ช้าลงนะครับตัวนี้ หมุนทีละนิดเหมือนกันทีละหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันตัวนี้ ตรงนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ